ขอให้ท่านหยุดการอภิปรายเพราะว่าความเสียหายที่มันจะเกิดขึ้นเนี่ยท่านรับไม่ไหวหรอกครับสภาก็รับไม่ไหว
ท่านประธานครับขออนุญาตนะครับ
นะครับ เอาเพียงเท่านี้แหละครับ
ท่านประธานครับขออนุญาตครับที่ผมพูดอยู่นี่คือความเสียหายที่เกิดขึ้นในสังคมจริงๆนะครับและอภิปรายของผมณตอนนี้เพื่อไม่ให้ความเสียหายนี้เกิดมากขึ้นกว่าเดิมอีก
แล้วก็เดี๋ยวท่าน
แล้วท่านกำลังบอกอยู่นะครับว่าไม่ให้ผมหยุดอภิปรายแปลว่าจะปล่อยให้สิ่งเหล่านี้ดำเนินการต่อไปเรื่อยๆเหรอครับ
คือ มันพอสมควรแล้วเดี๋ยวท่านนายกหรือรัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องก็จะมาตอบนะครับรับทราบแล้วเท่านี้แหละครับ
ผมถามท่านประธานว่าท่านวินิจฉัยให้หยุดอภิปรายด้วยเหตุผลอะไรครับรับผิดชอบความเสียหายไม่ได้รับผิดชอบความเสียหายอะไรครับรับผิดชอบความเสียหายของกองทัพไม่ได้ครับ
ผมให้หยุดอภิปราย
ตกลงท่านประธานสยบยอมต่อกองทัพ
ท่านพูดมาพอสมควรแล้ว ผม ให้หยุดอภิปราย
ท่านประธานครับ
ท่านประธานที่เคารพครับผมอดิศรผมขอ
ท่านประธานคะท่านชยพลกำลังใช้สิทธิ์ของท่าน
เอาประท้วงทีละคนเดี๋ยวท่านอดิศรทางนี้หนึ่งท่านเชิญครับ
ผมประท้วงท่านประธานครับ
ท่านประธานคะดิฉัน
ผมประท้วงท่านประธาน
ตกลงใครจะประท้วงก่อนท่านยังมีเวลาอีก30นาที
เรายินดีค่ะเรายินดีทำตามที่ท่านประธานต้องการค่ะ
ผมให้ท่านพูดอีก 10 นาทีนะผมให้ท่านพูดอีก10นาทีแล้วก็ไม่ต้องเอาสไลด์ขึ้น
ขอบคุณท่านประธานนะครับผม ก็ขออภัยที่สร้างให้เกิดความโกลาหลเมื่อสักครู่นะครับ